สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เกษียณอย่างรวยผมช่วยท่านได้นะครับ จะมาพบตอนสำคัญนะครับ ต้องถือว่าตอนสำคัญตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ทุกท่านเนี่ยจะได้รับ โอกาสของการตัดสินใจ ด้วยตัวท่านเองนะครับ เรื่องแรกเลยที่ผมจะพาทุกท่านไปก็คือว่า ท่านจะต้องไป โหลดตัว แอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Phillip นะครับ Fund Supermart Plus ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Phillip Fund Supermart Plus เนี่ย ท่านไปโหลดมาให้เรียบร้อยนะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย กองทุนตัวนี้ถ้าท่านเปิดบัญชีไว้แล้ว หมายความว่า Phillip Fund Supermart ท่านเปิดบัญชีไว้แล้ว หรือลงทะเบียนแล้วปลดล็อกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ท่านก็เปิดแอปตัวนี้เพื่อที่จะนำมาใช้งานนะครับ ผมมี account ของผมอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะพาทุกท่าน มารู้จักกับวิธีการนิดนึงนะครับ หลังจากที่ท่านมี username password เรียบร้อยนะครับ ท่านก็พร้อมจะใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะใช้ตัว Mirror ซึ่งจะใช้ iPad ที่จะนำข้อมูลเข้ามาสู่การบรรยายครั้งนี้นะครับ ท่านจะเห็นได้เลยว่าหน้าจอของผมเนี่ยมี ภาพที่ท่านเห็นก็คือ มีฟังก์ชันจำลองพอร์ต มีเรื่องลดหย่อนภาษี มีเรื่องการออมกองทุน และมีข้อมูลกองทุนถูกไหมครับ ซึ่ง ข้อดีของ ตัว Phillip Fund Supermart Plus เนี่ย ท่านสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายทีเดียวนะ มีทั้ง portfolio ของท่านถ้ามีการลงทุนไปแล้ว หรือมีการแบบ นำเงินมาเก็บไว้ที่ P-Money หรือว่า ปุ่มนี้จำได้ไหมที่เราคุยกันคราวที่แล้วว่าเป็นพวก Tax Saving Fund ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่มาคุย เพราะว่าท่านได้มีการปลดล็อก Tax Saving Fund ไปแล้วถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้พอผม ทำการปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วท่านจะเห็นได้ว่า Tax Saving Fund เนี่ยผมสามารถซื้อได้ทันทีนะครับทุกกองทุนเลยไม่ว่าจะเป็นบลจ.ฟิลิปหรือว่ากรุงไทยหรือว่ากสิกรหรือว่า พวกทาริสแล้วก็ธนชาตแล้วก็ Principal ยู โอ บี วันแล้วก็อเบอร์ดีนภัทรเนี่ยสามารถซื้อได้ทันทีซื้อได้ทุกกองทุนเลยนะครับ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครปลดล็อกแล้วเนี่ย ท่านสามารถซื้อได้ทันทีตามนี้นะว่าจะเป็นของฟิลิป บัวหลวง หรือว่าทหารไทย เอส ซี บี ก็ตามที่ผมโชว์ให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับ เอาละครับ ผมก็จะกลับมาที่ตรงหน้าโฮมเนี่ย เพื่อให้ทุกท่านดูว่าถ้าเรา ต้องการที่จะ ดูข้อมูลกองทุนต่างๆนะครับ เราเกริ่นกันเยอะนิดนึงนะครับ เราสามารถมาดูข้อมูลกองทุนตรงนี้ได้ ซึ่ง ข้อมูลกองทุนเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูว่า มันมีข้อมูลกองทุนที่โชว์ให้ นะครับ เป็น category fund เนี่ยนะครับ ที่ให้ท่านเห็นภาพว่าผลตอบแทนตั้งแต่หนึ่งเดือน หรือว่าสามเดือนมีอะไรที่เป็นตัวนำ หมายความว่าเป็นกองทุนที่นำโด่งอยู่ในตอนนี้นะ หรือว่าในหกเดือนนี้มีกองทุนอะไร หรือว่าในหนึ่งปี year to date เนี่ย คือ year to date ก็คือจากวันที่เปิดบัญชีมาปีปฏิทินเนี่ยมาถึงวันเนี้ยมีผลตอบแทนอะไรที่ โอ้โหนำอยู่ในแนวหน้านะครับ อันนี้เราไม่ต้องมาชี้นำกัน ท่านเห็นด้วยตาของท่านอยู่แล้วนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านเห็นได้ว่ามีกองอะไร ไอออย เนี่ย ที่นำเป็นอันดับหนึ่งโอ้โหผลตอบแทนตั้ง แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ที เอ็ม Oil เนี่ย ก็ แปดสิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เห็นแล้วเรารู้สึกอยากได้ใช่ไหมครับ ใจเย็นๆครับเพื่อนๆครับ ผมเอาแบบว่าไอ้ความหวือหวาตรงเนี้ยเราไม่รู้นะว่ามัน มัน มันมีความผันผวนมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับ เวลาดูกองทุนเนี่ยผมอยากจะเรียนกับทุกท่านแบบนี้นะ ว่าเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ เราควรจะดูกองทุนเนี่ยหนึ่งปีผลตอบแทนเป็นอย่างไรสามปีเป็นอย่างไรใครที่อยู่ในชาร์ตนะครับอยู่ระดับ top five แล้วก็ถ้าเกิดมีห้าปีให้ดูนี่ยิ่งดีมาก ท่านจะเห็นได้ว่ามี ที เอ็ม บี Oil เนี่ย top chart ภายในห้าปีก็ยังมีอยู่นะครับ เอส ซี บี Oil เนี่ยซึ่งน้ำมันเนี่ยตอนนี้เราก็อาจจะเห็นว่ามันมีความ ผันผวนแล้วก็น้ำมันก็ขึ้นพุ่งแรงเหลือเกินนะครับเราอาจจะบอกว่าอุตสาหกรรมนี้เรายัง ไม่อยากจะเข้าลงไปลงทุนอันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะครับแต่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆว่าถ้าเป็นแบบนี้เราอาจจะไปมองอุตสาหกรรมอื่นๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ท่านเปิดใจดูประเภทกองทุนก่อนนะครับประเภทกองทุนเนี่ยสมมุติต่างว่าประเภทกองทุนเนี่ยอันนี้ผมพูดภาพรวมๆกันนะว่ากองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยมันมีความปลอดภัย มากที่สุดแต่ว่าผลตอบแทนน้อยที่สุดนะครับ ส่วนของกองทุนรวมตราสารหนี้อันนี้ท่านเห็นนะฮะอันดับที่สองเนี่ยอันดับที่สองเนี่ยกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยผลตอบแทนก็อยู่ประมาณแถว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ยังมีแยกย่อยว่ากองทุนรวมตราสารหนี้แบบพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าจะเป็นแบบ หุ้นกู้อะไรอย่างนี้นะครับแต่กองทุนรวมแบบผสมเนี่ยก็จะเป็น Mix Fund คือระหว่างตราสารหนี้กับตราสารทุนเนี่ยเอามาผสมผสานกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผลตอบแทนก็อยู่แถวประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หมายความว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี้หมายความว่า ผสมผสานนะแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ ห้าหรือ หกเปอร์เซ็นต์ ตลอดและ Equity Fund เนี่ยอาจจะผลตอบแทนอาจจะหวือหวาหน่อยตรงนี้นะครับที่ผมอยากจะพาทุกท่านไปลองดู Equity Fund หรือว่ากองทุนรวมตราสารทุนเนี่ยก่อนนะครับโดยท่านก็สามารถดูกองทุนรวมอย่างเงี้ยอย่าง ผมยกตัวอย่างเนี่ยฮะกองทุนที่อยู่ใน Top ไฟว์เนี่ย นะครับก็จะมี ที ดี เอส แอล ที เอฟ เอ็น นะครับแล้วก็ T Smart Beta K Value หรือ เค ดับเบิลยู ไอ อี คิว นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ากองทุนไหนดีไม่ดีแต่ติ้งต่างว่าผมจะยกมาสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ทดทดลองดูนะทดลองดูผมเอาเป็นว่าสมมุติผมยกตัวอย่างแบบเดาสุ่มนะ เอาเป็นว่าตัว T เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย T เซ็ต ห้าสิบ ตัวเนี้ย ท่านจะเห็นได้ว่ามันเป็นของบลจ.ธนชาตินะครับธนชาติเซ็ต ห้าสิบ Accumulate Fund เนี่ยนะครับ ความเสี่ยงก็อยู่ที่ตรงมุมเนี่ยฮะมุมขวาบนเนี่ยระดับหกซื้อตอนนี้เก้าเนี่ยนะฮะ เอ็น เอ วี เนี่ย เก้าจุดเจ็ดสี่ห้าแปด ขาย เก้าจุดเจ็ดหนึ่งหกห้า สมมุติว่า กองทุนนี้นะเราก็มาดูข้อมูลพื้นฐานก่อนว่า มูลค่าการซื้อเนี่ยขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน บาทมูลค่าการขายขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน บาทลงทุนครั้งแรกต้อง หนึ่งพัน อ่านะครับแล้วก็เราก็มาดูซิว่าไอ้เจ้าตัวข้อมูลคำสั่งซื้อคำสั่งขายเนี่ยท่านต้องดูให้เรียบร้อยว่าปิดรับคำสั่งในเวลา ศูนย์สองจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม ก็คือบ่ายสองนะครับถ้าเป็น P Money ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปพูดอีกทีหนึ่งนะครับว่าสามารถปิดการรับคำสั่งซื้อในในเวลาบ่ายสามนะครับแล้วก็ปิดรับคำสั่งเนี่ยคือจริงๆแล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสองอย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับ วันที่รับเงินค่าขายนี่ก็ T บวกสองคือการทำ transaction เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยบวกไปอีกสองวันทำการอย่างนี้เป็นต้นนะครับจดทะเบียนเมื่อเมื่อไหร่ครับกองทุนนี้จดทะเบียนเมื่อ เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองสมมุติว่าผมยกมาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูก่อนนะว่าถ้าเกิดกองทุนนี้นะกองทุนนี้เราจะคิดจะซื้อนะ ผมให้ทุกท่านจดจำว่า T เซ็ต ห้าสิบ เอ ซี ซี นะผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับว่าเราก็ใช้วิธีการไปจำลองครับ ไปจำลองจำลอง จำลองพอร์ตก่อนนะ ผมให้ทุกท่านไปจำลองพอร์ตก่อนทุกท่านลองทำตามผมนะจำลองพอร์ตนะครับ นะครับก็ใส่เพิ่มกองทุนเข้าไปก็ T อะไรครับ T S ห้าสิบ ใช่ไหมฮะ เซตห้าสิบ ใช่ไหมฮะ เซตห้าสิบ อ่า เอ ซี ซี คือตัวนี้ นะครับ ตัวที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราดูกันเมื่อกี้นะ สมมุติเราจำลองพอร์ตเนี่ย สมมุติว่าเราจะลองซื้อดูสัก หนึ่งพัน บาท นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไป หนึ่งพัน บาท ใส่ไป หนึ่งพัน บาท จะให้ทุกท่านเห็นภาพนี้ครับ ภาพที่ว่าเงินที่ท่านลงทุนไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ท่านจะติดลบทันที ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงมูลค่าเงินของท่านที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยคือ เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่เก้า บาท นะครับ แปลว่าเงินกองทุนที่ท่านลงทุนไป หนึ่งพัน บาทนั้นมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นทันทีครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง บาท อันนี้ท่านต้องยอมรับให้มันได้นะครับว่า ลักษณะมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดถ้าท่านลงทุนเข้าไปในพอร์ตนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยใช่ไหมครับ เอาละครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ทดลองอีกเรื่องหนึ่งคือการจำลองพอร์ตเนี่ย สมมุติว่าเจ้าตัว T นะครับ ที เอส อ่า ตัว ตัว ตัวนี้นะครับ T Set ห้าสิบ อ่า เอ ซี ซี นี้นะครับ สมมุติว่า ท่านตัดสินใจซื้อไป หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ แต่ซื้อไปเมื่อไหร่ครับ วันที่ท่านทำรายการนี้ สมมุติว่าเราย้อนเวลาไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สมมติว่าวันชนวันนะครับ วันนี้ผมย้อนไปที่ประมาณวันที่เก้าเนาะ วันที่เก้า ท่านลงทุนไปในกองทุนนี้นะครับ สมมุติว่าท่านซื้อไปนะครับ ซื้อไปตรงนี้นะฮะ วันที่เก้าเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านเพิ่มเข้าไปในพอร์ตจำลอง ปรากฏว่าท่านได้ผลตอบแทนไปแล้วครับ ผลตอบแทนไปแล้วคือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสอง บาท นะ นั่นก็หมายความว่า อ่า ท่านต้องสังเกตให้ดีๆนะ ว่ามันมีเงินเก่าอยู่นะ การจำลองพอร์ตเนี่ย เนื่องจากเรามีอยู่สองกองถูกไหมครับ เรามีอยู่สองกอง ก็แปลว่า ถ้าวันนี้ นะครับ เราไปดูในพอร์ตจำลองที่เรามีนะ เงินเก่าที่เมื่อกี้เราทำเพื่อให้ทุกท่านได้ดูว่า ถ้าเกิดถ้าท่านซื้อวันแรกเนี่ย ท่านจะต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง บาท แต่ถ้าเกิดท่านย้อนเวลาไปหนึ่งปี ท่านก็จะมีกำไรประมาณ สามสิบเจ็ด บาท หมายความว่า สามสิบเจ็ด บาทนี่อย่าลืมว่ามันจะมีตัว หนึ่งจุดห้าหนึ่ง บาทนะครับ ผมให้ท่านรู้เป็นแนวทางนี้ซะก่อนนะครับผมลบข้อมูลก่อนก็แล้วกัน เพื่อให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสมมุติผมเพิ่มกองทุน T ตัวนี้นะครับ จำนวน หนึ่งพัน บาท ทำเหมือนเดิมครับ ให้ท่านเห็นภาพชัดขึ้น โดยวันที่ทำรายการนี้สมมุติว่าย้อนเวลาไปปี หกสี่ นะครับ ปี หกสี่ คือวันที่เก้านะ เพิ่มเข้าพอร์ตจำลอง ตรงนี้จะชัดเจนขึ้น นะครับ อ่า ท่านเห็นชัดเจนเลยว่า เงินตัวมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยคือกำไร สามสิบเก้าจุดสี่สาม บาท สมมุติว่า วันนี้เราขายเราจะได้กำไรประมาณ พันกับสามสิบเก้า จุดสี่สาม ซึ่งตรงนี้ ตัวเลขที่เราเห็นเป็นกำไรที่ยังไม่รับรู้ กองนี้เนี่ยถ้าถามว่าเราจะตัดสินใจซื้อนะครับ ตัดสินใจซื้อผมก็บอกกับทุกท่านว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำไม่เท่าทำเอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อนะ ท่านก็เลือกกองทุนอ่าสมมุติผมยกตัวอย่างว่าผมเลือกกองทุนนี้แหละนะครับ ผมจะซื้อเลยนะครับ ผมจะซื้อเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท อันนี้ผมซื้อจริงเลยนะ เพราะเป็นพอร์ตของผมเอง ผมก็ตอบตกลงครับ ตอบตกลงแปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้ถ้าเกิดผมจะซื้อเงินลงทุนตัวนี้ หนึ่งพัน บาท ผมกด continue ครับ ตัวนี้นะ เมื่อผมเลือกกองทุนไปแล้ว ผมกดกองเอ่อกองทุนตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมกด continue ตัวนี้นะครับ พอร์ตนี้ก็จะเริ่มเข้าไปสู่ในสถานะของการเตรียมซื้อวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ยอดเจ้าตัวนี้ก็จะ มีการชำระ ชำระ โดยเราเลือกชำระว่าจะเอาผ่านตัวไหนอะแต่ผมก็เลือกให้ชำระ ตัดบัญชี ธนาคารกรุงศรีที่ผมผูกไว้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูว่า ผมเลือกตัดบัญชีธนาคารกรุงศรีบัญชีเลขที่นี้แล้วก็ตอบตกลงครับพอตอบตกลงปั๊บแน่นอนครับ ตัวนี้ครับ เราก็กด continue รายการคำสั่งเนี่ยก็จะขึ้นมาบอกว่า your order will be processed on next business day แปลว่าวันจันทร์ครับ แปลว่าวันจันทร์นี้ไอ้ตัวนี้จะเกิด transaction เกิดขึ้นก็ส่งคำสั่งครับ แค่นี้เองครับ การทำรายการของเราก็เรียบร้อยเห็นไหมฮะ นี่หมายความว่านี่ผมทำให้ทุกท่านดูจริง ๆ ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำไม่เท่าทำเอง เมื่อท่านทำเท่าที่รู้ แล้วท่านก็จะรู้วิธีทำเพราะฉะนั้นสถานะคำสั่งของเราก็ไปเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เองนะครับ ทุกท่านครับ ก็โปรดติดตาม Money Mouthmoy หรือว่าเก็บตังค์สร้างเงินล้าน เพื่อเราจะได้เกษียณอย่างรวย รับรองครับว่าผมช่วยท่านได้ โดยผมเป็นผู้แนะนำการลงทุน แต่การตัดสินใจเป็นเรื่องของท่านนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นรายการที่นำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านฟัง ก็พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ